เลยนะที่รถแตะพื้นนะครับล่มกลาง แต่ก็ไป ครั้งที่สองไฟท้าย
ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องถอยออกจากแท็กเดี๋ยวนี้ครับ ไม่นั้นจะอยู่ตรงการแข่งขันนะครับ
เชียงรายเม้งซังไทยแลนด์ออฟคอมมอลเรลครับ ในรุ่นของ เอฟ ห้า โป เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมีรถลงนะการรถ กลัวมันกลัวมันจะทิ่มยางนี่แหละดีครับนักแข่งสายตาไวครับ โอ้โห ใส่ใส่ไปแต่เหมือนหัวฉีดเบอร์ครับ
ยกแล้วยก
ยกไปแล้วครับ
หัวฉีดเบอร์เหมือนรถมันเบอร์ครับ
ยกแล้ว
หกสิบฟุตเท่าไหร่ครับหนึ่งจุดหนึ่ง
ยกยกแล้วยก
รถ
หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดศูนย์
แล้วรถมันเบอร์ครับ
เหมือนหัวฉีดเบอร์ประมาณเกียร์สามนะ